ยินดีต้อนรับสู่พื้นที่เล็กๆ ที่เต็มไปด้วยพลังบวก และเรื่องราวดีๆ ที่จะทำให้คุณรู้สึกหายเหนื่อย และฟังเพลินไปกับเรา Develop Yourself ครับ
บางครั้งคนเงียบๆกลับดึงดูดสายตาเราโดยไม่ต้องพูดอะไร เขาไม่ได้อวดตัว ไม่ได้เรียกร้องความสนใจ แต่ความเงียบของเขากลับมีพลังบางอย่างที่ทำให้เราหยุดฟัง เพียงแค่ยืนอยู่เฉยๆ ก็เหมือนมีโลกส่วนตัวที่ลึกล้ำ น่าค้นหา และเต็มไปด้วยความหมาย คนเงียบจึงมักถูกมองว่ามีเสน่ห์ทั้งที่ไม่ได้พยายาม และในเชิงจิตวิทยา ความเงียบแบบนี้ไม่ได้เป็นเพียงนิสัย แต่เป็นเครื่องหมายของความลึกทางจิตใจ และความมั่นคงภายใน 1. ความเงียบสะท้อนความมั่นคงทางจิตใจ คนที่พูดมากมักไม่ได้เป็นคนขี้อาย แต่เป็นคนที่รู้จักตัวเองและมั่นคงในความคิด ในจิตวิทยาเรียกว่า self regulation พวกเขาไม่ต้องแสดงตัวเพื่อให้คนอื่นยอมรับ ความมั่นคงภายในนี้ทำให้ผู้คนรอบข้างรู้สึกปลอดภัย และยิ่งทำให้เกิดความสนใจแบบไม่รู้ตัว คนที่สามารถรักษาความเงียบในตัวเอง มักถูกมองว่ามีความลึกลับ แต่ในเชิงจิตวิทยา ความเงียบไม่ใช่เพียงลักษณะนิสัย แต่เป็นสัญญาณของความมั่นคงทางจิตใจ และเป็นแหล่งเสน่ห์ที่แท้จริง ความเงียบสะท้อนความมั่นคงภายใน คนที่เงียบมักไม่จำเป็นต้องพูดเพื่อสร้างความสนใจหรือยืนยันตัวเอง พวกเขารู้จักตนเอง เข้าใจจุดแข็งและจุดอ่อนของตัวเอง ความมั่นคงนี้ทำให้พวกเขาไม่ถูกแรงกดดันจากคำพูดหรือความเห็นของผู้อื่นมาครอบงำ การฟังเชิงลึกและการสังเกต ความเงียบไม่ได้หมายถึงการไม่ทำอะไร แต่หมายถึงการมีสมาธิและการรับรู้สิ่งรอบตัว คนที่เงียบสามารถฟังและสังเกตคนอื่นได้ลึกซึ้ง พวกเขาเข้าใจความรู้สึกและแรงจูงใจของผู้อื่น จึงสามารถตอบสนองได้อย่างเหมาะสมและมีประสิทธิภาพ ความลึกลับและเสน่ห์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ความเงียบสร้างพื้นที่ให้คนอื่นจินตนาการและอยากเรียนรู้ สิ่งที่ไม่ได้ถูกเปิดเผยทั้งหมด มักดึงดูดความสนใจอย่างเงียบๆ คนที่ยิ่งเงียบจึงมีเสน่ห์แบบลึกลับ เพราะคนรอบตัวอยากเข้าใจและค้นหาความหมายเบื้องหลังคำพูดและการกระทำ เสน่ห์แบบนี้แตกต่างจากความดังหรือการพูดมาก ซึ่งมักสร้างความสนใจชั่วคราว การคิดเชิงลึกและการตัดสินใจอย่างมีสติ ความเงียบช่วยให้พวกเขามีเวลาสะท้อนคิด วิเคราะห์ และตัดสินใจอย่างรอบคอบ คนที่ยิ่งเงียบมักมีโอกาสเห็นปัญหาในมุมลึก และไม่ถูกอารมณ์ชั่วคราว หรือแรงกดดันจากสังคมมาครอบงำ การสร้างพลังบวกรอบตัว ความเงียบของคนที่มั่นคงทางจิตใจ มักสร้างแรงดึงดูด และความเชื่อมั่นให้คนรอบตัว พวกเขาเป็นเสมือนศูนย์กลางที่สงบ ทำให้คนรอบข้างรู้สึกมั่นใจและผ่อนคลาย ดังนั้น ความเงียบไม่ใช่สัญญาณของความอ่อนแอ แต่เป็นการสะท้อนความมั่นคงทางจิตใจ การสังเกตอย่างลึกซึ้ง และความคิดเชิงวิเคราะห์ คนที่ยิ่งเงียบมักยิ่งมีเสน่ห์ เพราะพวกเขาเข้าใจตัวเอง เข้าใจผู้อื่น และสามารถสร้างพลังบวก โดยไม่ต้องตะโกนบอกใคร เสน่ห์แบบนี้เป็นเสน่ห์ที่ยั่งยืนและทรงพลังมากที่สุด 2. ความเงียบสร้างพื้นที่ให้คนอื่นสังเกต เมื่อคนอื่นพูด คนเงียบมักฟังอย่างตั้งใจ พวกเขาสังเกตท่าทาง น้ำเสียง และความหมายที่ซ่อนอยู่ นี่คือคุณสมบัติของ High Social Awareness ซึ่งทำให้คนรอบตัวรู้สึกว่าถูกเข้าใจ และในทางกลับกัน ความเข้าใจที่เกิดขึ้นนี้เองทำให้ความเงียบกลายเป็นเสน่ห์ การพูดมากหรือแสดงออกมาก ไม่ได้หมายความว่าคุณจะโดดเด่นเสมอไป ในทางตรงกันข้าม ความเงียบของคนบางคน กลับสร้างเสน่ห์อย่างลึกลับและทรงพลัง เพราะความเงียบไม่ได้เป็นแค่การไม่พูด แต่เป็นพื้นที่ให้คนอื่นได้สังเกต เข้าใจ และเรียนรู้เกี่ยวกับตัวตนของเขา ความเงียบคือพื้นที่ให้คนอื่นรับรู้ เมื่อใครบางคนเงียบลง พื้นที่ว่างในบทสนทนาจะช่วยให้ผู้อื่นได้สังเกตพฤติกรรม น้ำเสียง และการแสดงออกแบบไม่ต้องพูดมาก การเงียบเป็นเหมือนกระจกที่สะท้อนตัวตนออกมาอย่างชัดเจนโดยไม่ต้องบอกใคร การสังเกตและฟังเชิงลึก คนที่เงียบมักมีทักษะในการฟังและสังเกตเชิงลึก คนรอบข้างจะรู้สึกว่าเขาเข้าใจและใส่ใจอย่างแท้จริง การสังเกตเชิงลึกนี้ทำให้คนที่เงียบสามารถตอบสนองต่อความรู้สึกและความต้องการของผู้อื่นได้อย่างเหมาะสม และสร้างความไว้วางใจ ความลึกลับและเสน่ห์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ความเงียบสร้างพื้นที่ให้คนอื่นจินตนาการและอยากเรียนรู้ สิ่งที่ไม่ได้ถูกเปิดเผยทั้งหมด มักดึงดูดความสนใจอย่างเงียบๆ คนที่ยิ่งเงียบจึงมีเสน่ห์แบบลึกลับ เพราะคนรอบตัวอยากเข้าใจและค้นหาความหมายเบื้องหลังคำพูดและการกระทำ เสน่ห์แบบนี้แตกต่างจากความดังหรือการพูดมาก ซึ่งมักสร้างความสนใจชั่วคราว การคิดเชิงลึกและการตัดสินใจอย่างมีสติ ความเงียบช่วยให้พวกเขามีเวลาสะท้อนคิด วิเคราะห์ และตัดสินใจอย่างรอบคอบ คนที่ยิ่งเงียบมักมีโอกาสเห็นปัญหาในมุมลึก และไม่ถูกอารมณ์ชั่วคราว หรือแรงกดดันจากสังคมมาครอบงำ การสร้างพลังบวกรอบตัว ความเงียบของคนที่มั่นคงทางจิตใจ มักสร้างแรงดึงดูด และความเชื่อมั่นให้คนรอบตัว พวกเขาเป็นเสมือนศูนย์กลางที่สงบทำให้คนรอบข้างรู้สึกมั่นใจและผ่อนคลาย ดังนั้น ความเงียบไม่ใช่สัญญาณของความอ่อนแอ แต่เป็นการสะท้อนความมั่นคงทางจิตใจ การสังเกตอย่างลึกซึ้ง และความคิดเชิงวิเคราะห์ คนที่ยิ่งเงียบมักยิ่งมีเสน่ห์ เพราะพวกเขาเข้าใจตัวเอง เข้าใจผู้อื่น และสามารถสร้างพลังบวก โดยไม่ต้องตะโกนบอกใคร เสน่ห์แบบนี้เป็นเสน่ห์ที่ยั่งยืนและทรงพลังมากที่สุด 2. ความเงียบสร้างพื้นที่ให้คนอื่นสังเกต เมื่อคนอื่นพูด คนเงียบมักฟังอย่างตั้งใจ พวกเขาสังเกตท่าทาง น้ำเสียง และความหมายที่ซ่อนอยู่ นี่คือคุณสมบัติของ High Social Awareness ซึ่งทำให้คนรอบตัวรู้สึกว่าถูกเข้าใจ และในทางกลับกัน ความเข้าใจที่เกิดขึ้นนี้เองทำให้ความเงียบกลายเป็นเสน่ห์ การพูดมากหรือแสดงออกมาก ไม่ได้หมายความว่าคุณจะโดดเด่นเสมอไป ในทางตรงกันข้าม ความเงียบของคนบางคนกลับสร้างเสน่ห์อย่างลึกลับและทรงพลัง เพราะความเงียบไม่ได้เป็นแค่การไม่พูด แต่เป็นพื้นที่ให้คนอื่นได้สังเกต เข้าใจ และเรียนรู้เกี่ยวกับตัวตนของเขา ความเงียบคือพื้นที่ให้คนอื่นรับรู้ เมื่อใครบางคนเงียบลง พื้นที่ว่างในบทสนทนาจะช่วยให้ผู้อื่นได้สังเกตพฤติกรรม น้ำเสียง และการแสดงออกแบบไม่ต้องพูดมาก การเงียบเป็นเหมือนกระจกที่สะท้อนตัวตนออกมาอย่างชัดเจนโดยไม่ต้องบอกใคร การสังเกตและฟังเชิงลึก คนที่เงียบมักมีทักษะในการฟังและสังเกตเชิงลึก คนรอบข้างจะรู้สึกว่าเขาเข้าใจและใส่ใจอย่างแท้จริง การสังเกตเชิงลึกนี้ทำให้คนที่เงียบสามารถตอบสนองต่อความรู้สึกและความต้องการของผู้อื่นได้อย่างเหมาะสม และสร้างความไว้วางใจ ความลึกลับและเสน่ห์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ความเงียบสร้างพื้นที่ให้คนอื่นจินตนาการและอยากเรียนรู้ สิ่งที่ไม่ได้ถูกเปิดเผยทั้งหมด มักดึงดูดความสนใจอย่างเงียบๆ คนที่ยิ่งเงียบจึงมีเสน่ห์แบบลึกลับ เพราะคนรอบตัวอยากเข้าใจและค้นหาความหมายเบื้องหลังคำพูดและการกระทำ เสน่ห์แบบนี้แตกต่างจากความดังหรือการพูดมาก ซึ่งมักสร้างความสนใจชั่วคราว การคิดเชิงลึกและการตัดสินใจอย่างมีสติ ความเงียบช่วยให้พวกเขามีเวลาสะท้อนคิด วิเคราะห์ และตัดสินใจอย่างรอบคอบ คนที่ยิ่งเงียบมักมีโอกาสเห็นปัญหาในมุมลึก และไม่ถูกอารมณ์ชั่วคราว หรือแรงกดดันจากสังคมมาครอบงำ การสร้างพลังบวกรอบตัว ความเงียบของคนที่มั่นคงทางจิตใจ มักสร้างแรงดึงดูด และความเชื่อมั่นให้คนรอบตัว พวกเขาเป็นเสมือนศูนย์กลางที่สงบทำให้คนรอบข้างรู้สึกมั่นใจและผ่อนคลาย ดังนั้น ความเงียบไม่ใช่สัญญาณของความอ่อนแอ แต่เป็นการสะท้อนความมั่นคงทางจิตใจ การสังเกตอย่างลึกซึ้ง และความคิดเชิงวิเคราะห์ คนที่ยิ่งเงียบมักยิ่งมีเสน่ห์ เพราะพวกเขาเข้าใจตัวเอง เข้าใจผู้อื่น และสามารถสร้างพลังบวก โดยไม่ต้องตะโกนบอกใคร เสน่ห์แบบนี้เป็นเสน่ห์ที่ยั่งยืนและทรงพลังมากที่สุด 2. ความเงียบสร้างพื้นที่ให้คนอื่นสังเกต เมื่อคนอื่นพูด คนเงียบมักฟังอย่างตั้งใจ พวกเขาสังเกตท่าทาง น้ำเสียง และความหมายที่ซ่อนอยู่ นี่คือคุณสมบัติของ High Social Awareness ซึ่งทำให้คนรอบตัวรู้สึกว่าถูกเข้าใจ และในทางกลับกัน ความเข้าใจที่เกิดขึ้นนี้เองทำให้ความเงียบกลายเป็นเสน่ห์ การพูดมากหรือแสดงออกมาก ไม่ได้หมายความว่าคุณจะโดดเด่นเสมอไป ในทางตรงกันข้าม ความเงียบของคนบางคนกลับสร้างเสน่ห์อย่างลึกลับและทรงพลัง เพราะความเงียบไม่ได้เป็นแค่การไม่พูด แต่เป็นพื้นที่ให้คนอื่นได้สังเกต เข้าใจ และเรียนรู้เกี่ยวกับตัวตนของเขา ความเงียบคือพื้นที่ให้คนอื่นรับรู้ เมื่อใครบางคนเงียบลง พื้นที่ว่างในบทสนทนาจะช่วยให้ผู้อื่นได้สังเกตพฤติกรรม น้ำเสียง และการแสดงออกแบบไม่ต้องพูดมาก การเงียบเป็นเหมือนกระจกที่สะท้อนตัวตนออกมาอย่างชัดเจนโดยไม่ต้องบอกใคร การสังเกตและฟังเชิงลึก คนที่เงียบมักมีทักษะในการฟังและสังเกตเชิงลึก คนรอบข้างจะรู้สึกว่าเขาเข้าใจและใส่ใจอย่างแท้จริง การสังเกตเชิงลึกนี้ทำให้คนที่เงียบสามารถตอบสนองต่อความรู้สึกและความต้องการของผู้อื่นได้อย่างเหมาะสม และสร้างความไว้วางใจ ความลึกลับและเสน่ห์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ความเงียบสร้างพื้นที่ให้คนอื่นจินตนาการและอยากเรียนรู้ สิ่งที่ไม่ได้ถูกเปิดเผยทั้งหมด มักดึงดูดความสนใจอย่างเงียบๆ คนที่ยิ่งเงียบจึงมีเสน่ห์แบบลึกลับ เพราะคนรอบตัวอยาก
ความลึกลับทำให้คนอยากเข้าหา คนที่เงียบจึงเหมือนดวงดาวที่ไม่ได้ส่องแสงแรง แต่สว่างในตัวเอง ความไม่เปิดเผยทุกเรื่องทำให้ผู้คนอยากค้นหา ในเชิงจิตวิทยาเรียกว่า mysterious aura ความลึกลับเป็นแม่เหล็กทางอารมณ์ที่ดึงดูดความสนใจอย่างธรรมชาติ ความลึกลับกลับกลายเป็นคุณสมบัติที่ดึงดูดผู้คนอย่างน่าประหลาด คนที่พูดน้อย มักมีเสน่ห์ที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่สามารถสัมผัสได้ในระดับจิตวิทยา ความลึกลับสร้างแรงดึงดูดทางจิตใจ เมื่อคนเรารู้ไม่หมดเกี่ยวกับอีกฝ่าย สมองจะพยายามเติมเต็มช่องว่างนั้นทำให้เกิดความอยากรู้และความสนใจเพิ่มขึ้น ยิ่งเราสงสัยหรืออยากเข้าใจคนใดมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งถูกดึงดูดให้ใกล้ชิดกับเขามากขึ้น การพูดน้อย สะท้อนความมั่นใจและความเข้มแข็งภายใน คนที่พูดน้อยไม่ได้หมายความว่าเขาไม่มีเรื่องจะพูด แต่การเลือกใช้คำพูดอย่างระมัดระวัง มักสะท้อนถึงความมั่นใจ ความสงบ และความสามารถในการควบคุมตัวเอง ซึ่งเป็นลักษณะที่ผู้คนมักมองว่าน่าดึงดูด เสน่ห์อยู่ที่การให้พื้นที่ว่าง การไม่เปิดเผยทุกเรื่องทำให้ผู้คนรอบตัวรู้สึกสบายใจที่จะอยู่ใกล้ เพราะเขาไม่ถูกบังคับให้เข้าใจหรือรับรู้ทุกอย่าง การให้พื้นที่ว่างนี้กลับทำให้คนอื่นอยากเข้ามาเติมเต็มและค้นหา พลังของความลึกลับในความสัมพันธ์ ในความสัมพันธ์ระยะยาว ความลึกลับสามารถทำให้ความสนใจยังคงอยู่ ไม่รู้สึกจำเจ คนที่รักษาความเป็นส่วนตัว และมีโลกภายในที่ลึกซึ้ง จะทำให้คนรอบตัวอยากเข้าใจและอยู่ใกล้มากขึ้น ดังนั้น ความเงียบและความลึกลับ ไม่ใช่เครื่องหมายของความเย็นชา แต่เป็นเครื่องมือทางจิตวิทยาที่สร้างเสน่ห์ทำให้คนอื่นรู้สึกอยากเข้าใกล้ และค้นหาความลึกในตัวเรา ในบางครั้ง การไม่เปิดเผยทุกอย่าง กลับเป็นการสื่อสารที่ทรงพลังที่สุด 4. ความเงียบสะท้อนความลึกทางความคิด คนเงียบไม่ได้หมายถึงคิดไม่เป็น ในทางตรงกันข้าม พวกเขามักคิดก่อนพูด คิดลึกก่อนทำ นี่เป็นเครื่องหมายของ reflective thinking ซึ่งทำให้การพูดหรือการกระทำของพวกเขามีน้ำหนัก และสร้างความประทับใจแบบยั่งยืน ความเงียบกลับกลายเป็นสิ่งที่ทรงพลังและดึงดูดอย่างน่าประหลาด คนที่พูดน้อยมักถูกมองว่ามีความลึกล้ำในความคิด มีเสน่ห์ที่ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตา แต่สามารถสัมผัสได้ทางจิตวิทยา ความเงียบเป็นสัญญาณของการคิดลึก คนที่พูดน้อยมักใช้เวลาไตร่ตรองก่อนจะสื่อสาร พวกเขาเลือกคำพูดอย่างรอบคอบ และไม่รีบเร่งในการแสดงออก สิ่งนี้สะท้อนถึงความสามารถในการวิเคราะห์ และมองโลกในมิติที่ลึกกว่า ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ผู้คนมักรู้สึกอยากเข้าใกล้ เสน่ห์ของการไม่เปิดเผยทุกอย่าง เมื่อเรายังไม่รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับใครบางคน สมองของเราจะพยายามเติมเต็มช่องว่างนั้น ความลึกลับนี้สร้างความสนใจและแรงดึงดูดตามธรรมชาติ คนที่พูดน้อยจึงมักมีเสน่ห์แบบเงียบๆ ที่ทำให้คนอื่นอยากค้นหาและทำความเข้าใจ การฟังมากกว่าพูด คนที่เงียบมักฟังคนอื่นได้อย่างลึกซึ้ง การฟังอย่างตั้งใจทำให้ผู้คนรู้สึกว่าตนเองได้รับความสำคัญและความเข้าใจ นี่คือสิ่งที่สร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคง และดึงดูดในเชิงจิตวิทยา ความเงียบสร้างความสงบในใจ ผู้ที่พูดน้อยมักมีโลกภายในที่สงบและมั่นคง การไม่เร่งรีบแสดงออกหรือแข่งขันทางสังคมทำให้พวกเขาดูมีความมั่นคงทางอารมณ์ เสน่ห์ของความสงบนี้เป็นสิ่งที่ผู้คนรับรู้ได้อย่างไม่รู้ตัว และมักจะทำให้เกิดความไว้วางใจอย่างรวดเร็ว การใช้ความเงียบเป็นเครื่องมือทางจิตวิทยา ความเงียบสามารถใช้เป็นเครื่องมือสื่อสารอย่างทรงพลัง เช่น การเว้นวรรคก่อนตอบคำถาม หรือการเลือกไม่พูดทุกเรื่อง สิ่งนี้ทำให้คำพูดที่ออกมามีน้ำหนักมากขึ้น และทำให้คนอื่นใส่ใจและจดจำได้ดีกว่า ดังนั้น ความเงียบไม่ใช่สัญญาณของความเฉยชา แต่เป็นสัญญาณของความลึกทางความคิดและความมั่นคงภายใน คนที่พูดน้อยจึงมีเสน่ห์ที่ยั่งยืน เพราะความลึกลับและความสงบภายในของเขาทำให้คนอื่นอยากเข้าใกล้และทำความเข้าใจมากขึ้น
5. เสน่ห์เกิดจากการไม่ต้องการพิสูจน์ตัวเอง
ความเงียบมักเกิดจากความพอใจในตัวเองและชีวิต พวกเขาไม่ต้องแข่งขันหรืออวดตัวเพื่อให้ใครยอมรับ นี่คือคุณสมบัติของ internal locus of control และทำให้เสน่ห์ของพวกเขาเป็นธรรมชาติ ไร้แรงกดดัน และน่าหลงใหลมากที่สุด ความเงียบกลับกลายเป็นคุณสมบัติที่ทรงพลังและดึงดูดใจอย่างน่าประหลาด คนที่พูดน้อยไม่ได้หมายความว่าเขาไม่สนใจสิ่งรอบตัว แต่การไม่พยายามพิสูจน์ตัวเอง กลับสร้างเสน่ห์ที่แท้จริง การไม่พิสูจน์ตัวเองสะท้อนความมั่นคงภายใน คนที่พูดน้อยและไม่จำเป็นต้องอวดความสามารถหรือความคิดเห็นของตนเอง มักถูกมองว่ามีความมั่นคงทางอารมณ์และความมั่นใจในตัวเอง สิ่งนี้ทำให้คนรอบข้างรู้สึกสบายใจและเคารพในความเป็นตัวตนของเขา โดยไม่ต้องถูกโน้มน้าวหรือถูกตัดสิน ความเงียบสร้างพื้นที่ให้คนอื่นเข้าใกล้ เมื่อเราไม่พยายามพิสูจน์ตัวเอง คนอื่นจะรู้สึกว่าสามารถเข้ามาใกล้โดยไม่ถูกตัดสิน ความเงียบของเขากลายเป็นพื้นที่ว่าง ที่ให้คนอื่นอยากสำรวจและเข้าใจอย่างเป็นธรรมชาติ เสน่ห์เกิดจากความเป็นของจริง คนที่พยายามพิสูจน์ตัวเองมักสร้างภาพลักษณ์เพื่อให้คนอื่นยอมรับ แต่ผู้ที่ไม่พยายามพิสูจน์อะไรเลย มักมีความเป็นตัวเองที่แท้จริง ความเป็นจริงนี้เป็นสิ่งที่ผู้คนมองเห็นและดึงดูดใจอย่างแรง ความเงียบจึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของความจริงใจและความลึกซึ้ง การเงียบคือพลังของการสังเกตและไตร่ตรอง การไม่รีบพูดหรือแสดงออกอย่างฟุ่มเฟือยทำให้คนที่เงียบมีเวลาสังเกตและเข้าใจผู้คนรอบตัวอย่างลึกซึ้ง ความสามารถในการเข้าใจผู้อื่นนี้ สร้างความไว้วางใจและความผูกพันที่ยั่งยืน พลังทางจิตวิทยาของเสน่ห์เงียบ จิตวิทยาอธิบายว่า คนเราจะรู้สึกดึงดูดต่อผู้ที่มั่นใจในตัวเอง โดยไม่ต้องยืนยันหรือแข่งขัน การไม่พิสูจน์ตัวเอง เป็นสัญญาณของความมั่นคงและความมีอำนาจแบบเงียบๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้คนรู้สึกอยากเข้าใกล้และเคารพ ฉะนั้น เสน่ห์ของคนที่พูดน้อยไม่ได้อยู่ที่คำพูด แต่เกิดจากความมั่นคงภายใน ความเป็นตัวเอง และความไม่ต้องพิสูจน์ตัวเอง ความเงียบของเขาเป็นพลังที่ทำให้ผู้คนอยากเข้าใกล้ อยากเข้าใจ และเกิดแรงดึงดูดแบบลึกซึ้งและยั่งยืน 6. ความเงียบคือการฟังที่แท้จริง คนเงียบมักฟังมากกว่าพูด แต่สิ่งที่ต่างจากคนทั่วไปคือ การฟังอย่างตั้งใจและเข้าใจลึก ในจิตวิทยาเรียกว่า active listening พวกเขาจดจำรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ของบทสนทนา สังเกตอารมณ์ที่ซ่อนอยู่ และสามารถตอบสนองได้อย่างเหมาะสม นี่คือสิ่งที่ทำให้ผู้คนรอบตัวรู้สึกเห็นค่าและถูกเข้าใจ และเป็นเหตุผลที่ทำให้คนเงียบมีเสน่ห์โดยไม่ต้องพยายาม
การฟังสร้างเสน่ห์ที่ลึกซึ้ง คนที่พูดน้อยมักใช้เวลาฟังผู้อื่นอย่างตั้งใจ การฟังอย่างแท้จริงไม่ได้หมายถึงการได้ยินเพียงคำพูด แต่คือการเข้าใจความรู้สึก ความคิด และความตั้งใจของอีกฝ่าย การฟังนี้ทำให้คนที่พูดน้อยดูน่าสนใจและมีเสน่ห์โดยไม่ต้องพยายาม ความเงียบคือการให้ความสำคัญกับผู้อื่น เมื่อเราไม่รีบพูดหรือแทรกแซงบทสนทนา ความเงียบของเรากลายเป็นสัญญาณที่บอกว่า ฉันให้ความสำคัญกับสิ่งที่คุณกำลังพูด การฟังแบบนี้สร้างความผูกพันและความไว้วางใจในระดับจิตใจ เสน่ห์เกิดจากความสงบและความมั่นคง คนที่เงียบมักมีโลกภายในที่สงบและมั่นคง การไม่รีบพูดหรือแสดงออกอย่างฟุ่มเฟือยทำให้เขาดูมีความมั่นใจในตัวเอง ผู้คนมักจะถูกดึงดูดไปยังความสงบและความมั่นคงนี้ เพราะมันสร้างความรู้สึกปลอดภัยและสบายใจที่จะอยู่ใกล้ ความเงียบคือการสังเกตและเข้าใจโลก การไม่รีบพูดทำให้คนที่เงียบมีเวลาในการสังเกตและไตร่ตรองโลกรอบตัวอย่างลึกซึ้ง ความสามารถในการเข้าใจสถานการณ์และคนอื่นอย่างลึกซึ้งนี้ทำให้เขามีเสน่ห์แบบเงียบๆที่ไม่สามารถสร้างขึ้นได้จากคำพูดเพียงอย่างเดียว พลังทางจิตวิทยาของการฟัง จากมุมมองจิตวิทยา การฟังอย่างแท้จริงทำให้ผู้คนรู้สึกว่าตนเองได้รับความสำคัญ การได้ยินอย่างตั้งใจและไม่ถูกรบกวน สร้างความเชื่อมโยงทางอารมณ์ที่ลึกซึ้ง คนที่พูดน้อยมักถูกมองว่าน่าเชื่อถือและมีเสน่ห์แบบยั่งยืน ฉะนั้น ความเงียบไม่ได้หมายถึงความว่างเปล่า แต่เป็นการฟังที่แท้จริง การฟังนี้สะท้อนถึงความเข้าใจ ความสนใจ และความมั่นคงภายใน เสน่ห์ของคนที่พูดน้อยอยู่ที่ความสามารถในการฟังและเชื่อมโยงกับผู้อื่นในระดับลึกทำให้คนรอบข้างอยากเข้าใกล้ และรู้สึกผูกพันอย่างยั่งยืน 7. คนเงียบชอบอยู่กับตัวเอง แต่ไม่ใช่คนเหงา หลายคนเข้าใจผิดคิดว่าคนเงียบเป็นคนโดดเดี่ยวหรือสันโดษ แต่ในทางจิตวิทยา คนเงียบมักมีโลกภายในที่สมบูรณ์ พวกเขาเรียนรู้ที่จะสำรวจความคิด ความรู้สึก และแรงบันดาลใจของตัวเอง สิ่งนี้ทำให้พวกเขามีความคิดสร้างสรรค์ ลึกซึ้ง และมั่นคงทางอารมณ์ และคนที่มีความมั่นคงทางอารมณ์แบบนี้ มักดึงดูดผู้อื่นโดยไม่รู้ตัว 8. เสน่ห์จากความสามารถควบคุมอารมณ์ คนเงียบมักสะท้อนความสามารถควบคุมอารมณ์ หรือ emotional regulation พวกเขาไม่แสดงอารมณ์โดยไม่จำเป็น ไม่โวยวาย ไม่รีบร้อน แต่เลือกวิธีตอบสนองที่เหมาะสม ความสงบนี้สร้างออร่าแบบไม่ต้องเร่ง แต่ทุกคนอยากเข้าหา ซึ่งในเชิงจิตวิทยา ผู้คนมักมองความสงบเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นผู้นำและความน่าเชื่อถือ 9. การใช้ความเงียบเป็นเครื่องมือสร้างพลัง คนที่เงียบไม่ใช่แค่สังเกตโลก แต่ใช้ความเงียบเป็นเครื่องมือในการสร้างพลัง บางครั้งพวกเขาเลือกที่จะไม่พูดเพื่อตั้งคำถาม ปล่อยให้คนอื่นคิดตาม บางครั้งความเงียบเป็นวิธีสะท้อนความคิดทำให้ทุกคำพูดมีน้ำหนัก นี่คือทักษะเชิงจิตวิทยาที่เรียกว่า strategic silence คนที่เข้าใจศิลปะของความเงียบ จึงมักมีอิทธิพลโดยไม่ต้องออกแรงมาก 10. เสน่ห์ของความลึกลับและการไม่เปิดเผยทุกอย่าง คนเงียบมักไม่เล่าเรื่องชีวิตส่วนตัวทั้งหมด ไม่ใช่เพราะซ่อนตัว แต่เพราะเข้าใจคุณค่าของการรักษาความลึกลับ ในจิตวิทยาเรียกว่า mystery principle ความลึกลับกระตุ้นสมองของคนรอบตัวให้ตั้งคำถามและสนใจ และเมื่อพวกเขาเลือกแบ่งปันเพียงบางส่วน สิ่งนั้นกลับยิ่งมีค่าและทรงพลัง 11. ความเงียบกับความมั่นคงในความสัมพันธ์ คนที่เงียบมักเป็นเพื่อนหรือคู่ชีวิตที่มั่นคง พวกเขาไม่ใช่คนดราม่า ไม่สร้างความวุ่นวาย แต่จะอยู่ข้างๆ อย่างเข้าใจและเป็นที่พึ่งพิง ในมุมจิตวิทยาความสามารถนี้เรียกว่า emotional stability และทำให้คนเงียบมีเสน่ห์ในระยะยาว เพราะพวกเขาเป็นคนที่คุณอยากเก็บไว้ใกล้ๆ